สวัสดีครับพี่น้องซ้อมใหญ่ครับซ้อมใหญ่หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ครับ ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ครับ ไปดูหน้าเวทีกัน ไปดูระบบไฟ วันนี้วันซ้อมใหญ่อีกวันนะครับ เดินมากวางนะพี่น้องเด้อเดินมองเบิงหมอลำ วันที่21นะครับ21ตุลาคมนี้นะครับ อย่าลืมมารับชมกันนะครับเปิดวงเปิดฤดูกาลหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่21ตุลาคม2568นะครับสำหรับ วันเปิดวงเปิดฤดูกาลหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งหมอลำนำกันวันที่21นี่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ทดสอบระบบเสียงระบบไฟ ว่าไงลูกอ๋อมาแต่ใส่บักแพนด้า แพนด้ามาแต่ไหนวะ มาแต่ใส่แพนด้า ทดสอบระบบไฟระบบเสียง นะครับ ตู้รถตู้เครื่องเสียงกับลงมาทางพุ่นครับพี่น้อง ทางนี้ลงมาท่านใด นะครับเดี๋ยวสิ หาแนวมาห้อง พื้นก่อนเพราะว่าพื้นมันฝนตกว่างหันมันเป็นอันนี้ไหมครับ มันเป็นแบบติดลมในจักหน่อย ก็เลยว่าแก้ไขก่อนจากเสียรถตู้ลำโพงฟังนี่ลงมาอีก ระบบไฟ กำลังเช็คนะครับ ฉากใหม่ครับปีนี้นะครับฉากใหม่ ไฟใหม่นะครับ ลำโพงดอกใหม่ทุกดอกนะครับ ขนาดซ้อมใหญ่ได้พี่น้องครับเนี่ยคนมาเบิ่งหลายๆครับ <laughs> ขนาดซ้อมใหญ่พี่น้องคนมาเบิ่งหลายแล้ว วันเปิดฤดูกาลวันจริงวันที่ 21 ตุลานะครับ วันนี้แค่วันซ้อมใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเนาะทดสอบระบบไฟ นะครับซ้อมใหญ่ นะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ อีกสักครู่ก็จะรันสคริปต์ยาวๆนะครับ น้องๆก็จะได้แต่งตัว ขึ้นบนเวทีนะครับ เอาฝากกำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อหนูภารวิเศษศิลป์นะครับ เปิดวงเปิดฤดูกาลวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะครับณสำนักงานหนูภารวิเศษศิลป์นะครับ บ้านหนองบัวน้อยตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง